สวัสดีครับ วันนี้จะมาชวนคุยในประเด็นของหัวข้อที่ว่า เป็นพี่ต้องสอนน้องไหม เวลามีน้องใหม่มาเริ่มงานในที่ทำงานของเราครั้งแรกเนี่ย ยิ่งจะเป็นน้องจบใหม่ๆเนี่ย อยากให้เรานึกถึงวันแรกเมื่อ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีก่อนที่เราทำงานครั้งแรกวันแรกเนี่ย เรารู้สึกยังไง เราต้องการคนที่เขาเนี่ย มาสอนเรามาบอกเรามาชี้แนะเราว่าทำโน่นทำนี่ทำอย่างไร เพราะว่าเราอะแบรนด์นิวเรามาใหม่เลยเราไม่รู้ หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานที่ย้ายจากบริษัทอื่น มาทำงานบริษัทเราที่เราทำงานอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ย แน่นอนเขาก็ต้องการคนที่ชี้แนะ เป็นพี่เลี้ยงหรือเป็นเพื่อนที่คอยให้คำปรึกษาว่า เราต้องเริ่มต้นอะไร มีอะไรที่เขาต้องระวัง มีอะไรที่ต้องมีอะไรที่เขาต้องเรียนรู้ โดยเฉพาะวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เพราะ บริษัทแต่บริษัทเนี่ย มีวัฒนธรรมองค์กรที่ไม่เหมือนกัน แม้เขาจะเคยผ่านบริษัทอะไรมาก็ตาม แต่เมื่อมาที่ใหม่ วัฒนธรรมองค์กรอาจจะไม่เหมือนกันเลย เราต้องให้คำแนะนำเขาหรือบอกเขาว่าสิ่งนี้คืออะไร เพื่อให้เขาปรับตัวได้ เราก็เหมือนกับฐานะเป็นพี่คนหนึ่งที่ต้องสอนน้องใหม่ ไม่ว่าจะเป็นน้องใหม่จริงๆ หรือน้องใหม่ในที่ทำงานใหม่ ถ้าเราไม่สอนเขาเนี่ย โอกาสที่เขาจะเกิดความผิดพลาดเสียหาย หรือ ให้เขาลำบากในการทำงานเนี่ย มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะถ้าเกิดน้องคนนั้นเนี่ย หรือเพื่อนร่วมงานคนนั้นเนี่ย มาอยู่ในทีมงานเดียวกับเรา หรือมาเป็นลูกน้องเราเนี่ย ถ้าเราไม่สอนเขาเนี่ย รับรองว่าปัญหาจะอยู่ที่เราระยะยาวแน่นอน เพราะเราต้องอาจจะต้องมาตามแก้งานให้เขา หรือมาช่วยเขาทำงานในที่สุด เพราะเราเราไม่ได้สอนอะไรเขาให้ถูกต้อง เป็นพี่ต้องสอนน้องนะครับ ถ้าอยากให้ตัวเองไม่ลำบากในอนาคต แล้วเรามาเจอกันใหม่ในพอดแคสต์อันถัดไปนะครับ สวัสดีครับ